ครับสวัสดีครับวันนี้มาเมียครอบครัวมามานะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ
อืม
นะชมการ ทำ ง่ามหรือว่าด้ามหนังสติ๊กนะครับ นี่ นี่อยู่ตรงสวนนะครับ ตรงสวน คุณตาชื่ออะไรครับ
ฮะ
ตาชื่ออะไรครับนี่
ในเรื่อง
ในเรื่องนะครับ <laughs> ตาเรื่องนะครับ
ในเรื่อง
อันนี้อุปกรณ์นะครับ อันนี้ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการขัดอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เออขัดอย่างเดียว
อ๋อนี่เป็นขั้นตอนการขัดขัด
ทำนี่เลยเสร็จ
ขัดละเอียดนะครับ เป็นกระดาษทรายเป็นกระดาษทรายเบอร์ไหนครับ
ชักเบื่อยังวะ เอาเบื่อละเอียดนะละเอียด
เบอร์ ละเอียดใช่ไหมเบอร์ละเอียดเลยครับ
เออละเอียด
<laughs> ไม่แน่ใจว่าเบอร์ไหนนะครับ ก็มี นี่ครับ อันนี้คือคือทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ตามนี้แหละ
แล้วต้องไปทำอะไรอีกไหมครับ ต้องไปลงอ่าลงแลกเกอร์ลงอะไรอีกไหมครับ
ไม่
อ๋อ
<coughs> นี่ก็มารับไปเลย
ท่านคือ อ๋อจะมีคนมารับรับซื้อไปเลยใช่ไหมครับ
เออ
อันนี้ตาขาย ขายส่ง
ดามละสิบบาท
คนด้านละสิบบาทใช่ไหมครับ
โอ้ยหนึ่งต่างดามสิบบาทโอ้ต่างทาต่างยัง
ใช่ครับ ก็จะได้ครับ
<laughs> เออได้ต้องเอาเนี่ยหินเจีย ปัดเอาได้นี่
อ๋อ ครับ
มันธรรมดาด้วยได้
สิบบาทดูครับ
เออ
ก็จะได้นะครับ จริงๆ ขั้นตอนการทำเคยเคยลงไปกับคลิปคลิปคุณตาเปลี่ยนแล้วนะครับ
เออแต่ตาเปียต้องต้องต้องพาไหม
ใช่ครับ
เออ
อ๋อนี่
อันนี้มันหายาก
อันนี้เป็นไม้อะไรครับ
ภาษาเราเป็นไมเอ
ไม้เอนะครับ
ไมเอ
ไม้เอ
ไมเอ
เหมือนไม้มะขาม
ว่าถ้าเขาเขารับรับไปขายเขาว่าตาไอ้ต้นมะขามน่ะ
เหมือนต้นมะขามใช่ไหม
เออคนคนซื้อแต่นู่นน่ะ
ครับ
เขาว่าแต่ต้นต้นมะขามต้นมะขาม
โอ้นี่ครับ พามาดูอีก ก็เป็น อยู่ที่หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับแต่ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ
เออมันตะเพียนเลย ทำตะเพียนก็ได้
ดูทำเลนะครับทำเลที่ทำนะครับทำ ใต้ต้นมะม่วงครับข้างทางนี้เลยครับชิวๆครับ แล้วก็เลี้ยงวัวด้วยใช่ไหมครับ อันนี้วัววัวตาไหมครับ
โอ้ดูวัวตายอยู่นู่น
อ๋อมีนี่
เออ
นี่จะเป็น นู่นวัวตาอยู่นู่นนะครับ
เลี้ยงวัวดูกันเลย
เลี้ยงวัวด้วยแล้วก็ นี่ระหว่างเลี้ยงวัวก็ทำ
ก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ทำ ง่ามหนังสติ๊กนะครับนี่ ด้ามละสิบบาทครับ ถูกถือว่าถูกมากครับพอจะได้นะครับ
โอ้นั่นตั้งได้ไม่มีโทษด้วย
<laughs> ก็จะได้เงินสิบบาทนะครับ
ยังมันคุ้มเลยไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
ขัดแล้วขัดอีกครับดูเถอะ
เราก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละ
แกขัดแบบละเอียดนะครับ ไม่ใช่ว่าขัดแบบนั้นสวยนะครับ
เออขัดดับสายเอาอะไรเลย
เนียนมาก คือตอนนี้มีเท่าไหร่ก็ขายหมดเลยใช่ไหม
เออ
รับมีคนมารับซื้อ
คนมารับซื้อ
ตลอดโอ้ นุ่มเนียนเลยครับ
ไม่มีก็ต้องเรียกคนมารับเอาไปมีก็เอาไป
นี่ นี่ครับงานฝีมือครับของเทครับก็เขาจะไปไปไปใส่ยางอีกทีใช่ไหมครับแล้วก็
อืม เออเขาไปพยายามก็
ทาสแลก
ก็เอาสแลก
นี่ครับ
ขาว
นี่ครับ
อันนี้เขานี่เขาจองแล้ว
อันนี้ก็จองแล้วใช่ไหม
เออ
เอาที่ทำนี่คือจองแล้วใช่ไหม
เออ
โอ้ ออเดอร์ไม่เคยนั่นนะครับไม่เคยเหลือนะครับจะมา ซื้อนี่ไม่ได้ครับต้องจองครับ เพราะเป็นงานฝีมือนะครับงานฝีมืองาน
มีเรื่องคอนดักเรียนนั่นแหละ
ครับ
รุ่นเดียวกันนั่นแหละ
อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นขั้นตอนการขัดนะครับไม่ใช่ขั้นตอนการทำ
อันนี้ทำยังไงก็ไม่ไม่หักเนาะวิทย์ยังไงก็ไม่หักเพราะการดับเปลี่ยนหักแน่นอน
ครับ ครับ
เพราะไม้มันแปรรูปเอาเนาะ
อ๋ออันนี้เป็นไม้เป็นไม้เป็นง่ามเลยเหรอครับ
นี่เป็นงามเลย
อ๋อไม้นี่ก็คือไม่ได้เป็นแปรรูปนะเป็นไม้เป็นง่ามเป็นเป็นลักษณะของ
เป็นงามเลย ทำยังไงก็ไม่ไม่ไม่แตก
อันนี้จะหายากกว่าใช่ไหม
หายาก
หายากกว่านะอ๋ออันนี้จะเป็นอ๋อ อธิบายใหม่ครับตอนนี้ก็คือเป็นง่ามมาเลยนะครับเป็นเป็นรูปแบบเป็นลักษณะเป็นง่ามอย่างนี้เลยไหมครับ
เออ แบบมาเลย
จะไม่จะไม่ได้ต้องแปรรูปเหมือนของของคุณตาเปลี่ยนนะครับของคุณตาเปลี่ยนจะทำเป็นแผ่นนะครับแล้วก็เซาะด้วยอ่า
เออ เออ แต่เปลี่ยนต้องต้องเป็นนี้ต้องห่างนะนะ
ครับอ๋อมัน
อันนี้ไม่ห่างหรอกลองบิดลงมือ
อ๋อนี่ครับ
ไม่ห่าง
อันนี้จะเป็น เป็นแบบเป็นโหเป็นงามธรรมชาติเลยครับ
ไม้ธรรมชาติ เออธรรมชาติ
อันนี้จะหายากกว่าใช่ไหมครับ
หายาก
โอ้นี่หายากกว่าครับ
วันหนึ่งวันหนึ่งก็ได้ ร้อยเดียวเท่านั้นเลย
อ๋อใช่ไหมครับ
ทั้งวันเลยแหละ
โอ้
โอ้
เนี่ยก็คุณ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 ตาเปลืองครับ
รู้หลังสติหลังสติ รู้หลังสติ
อืม อันนี้เป็นแบบง่ามเลยแบบเป็นง่ามขึ้นรูปมาเลยนะครับแล้ว
เออ เออเป็นรูป
ก็ไม่ได้ต้อง
แล้วมา มาพาเอา
ต้องมาเซาะแต่ก็จะหายากหน่อยครับ
ไอ้ยา
หายากแต่ก็จะ แข็งแรงครับ
ไอ้ บางครั้งก็มันมันก็สวยอ่ะบางครั้งก็ไม่สวยเนาะไหม
อ๋อครับ
มันก็ของธรรมดานั่นแหละ
แต่สวยนะครับ
คนจะเปลี่ยน
แทบจะได้เหมือนทุกอัน <laughs> เหมือนกันทุกอันเลยไปหาได้ยังไงครับ
นี่ก็ทำนี่แหละ
โอ้นี่โอ้โหดูเดียว
นี่ไอ้ไอ้ยายไอ้น้อย
อาจจะมีไอ้ด้ามอาจจะบางเล็กก็มีใหญ่ก็มีนะฮะ
อืม ได้ขายขายร่วมกันเลยนะ
แต่ก็คือไซส์เดียวกันก็คือสิบบาทหมดเลยใช่ไหมครับโอ้โห
เออที่บ้านหมดเลยต้องยายต้อง
ใหญ่ ใหญ่เล็กเหมือนกันสิบบาทนะครับราคาส่ง
เออต้องตีต้อง
ทำไมไม่ถ่ายคนกินเหล้าวะ
ต้องตีสิบบาทคือกันเลย
โอ้ครับ
นั่นไง
คุ้มครับคุณคนซื้อไปคุ้มครับ
ถ่ายคนกินเหล้าบ้างไหม
อุปกรณ์มีให้แต่เป็นขั้นตอนการขัด การตกแต่ง
เคยจ้างบ้านมาถ่ายรูปโยนลูกโอย
นี่อันนี้ชอบเลย
เออขายเชิญดองเฮ้ยนี่ นี่จำนี่แหละ
ครับผม
มีขายได้สบายไหม
นี่ โอเคครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับเป็นขั้นตอนการ
ฮะ
การขัดนะครับ ก็จะได้นะครับสิบบาท
มันต้องได้สิบบาท
ด้ามละสิบบาทนะครับ
วันหนึ่งไม่ได้อีก ไปห้าวันหนึ่งได้ร้อยเดียว ทั้งวัน
อ๋อแต่ ตอนเดียวมันดีแล้ว
อืม
เว้ยเป็นล่ามุดที่ตั้งห้า
เคยบอกว่าประมาณวันนึงก็ได้ประมาณร้อยอันครับ
อืม เอาแค่นั้นพอ
ครับ
อยู่ซื่อ
ร้อยอันก็อันละสิบบาทก็ พันหนึ่งครับ
อันหนึ่งฮะสิบบาท
ถูกไหมครับ หนึ่งพันบาทโอ้โหได้วันละหนึ่งพัน
ร้อยหนึ่งก็ได้พันบาท
แต่ก็ก็จะได้นะครับ ขัดจน
อ๋อ ก็เองดู
ก็เนี่ยขัดจน
เออขัดจน
โอ้
<laughs>
มือมือจนเปื้อนหมด
เออนั่นแหละ พัดกันยนยน
นี่ดูอ่ะ ดูเอาเองนะหายปลาไปเลย
ดูครับ เสร็จให้ดู
ยำแต่งได้สิบบาทหนูโอ้ย
อาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับ หมู่บ้านหมู่บ้านปลิงนะครับ ก็สนใจก็มาที่หมู่บ้านปลิงครับ
เออมาหาตะเปียน
ตำบลบะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
อืม
มาหาตะเปียนเลย
มาได้เลยครับ
ตะเปียนรู้จักอยู่
<laughs>
เดียวกันนั่นแหละ
ใครอยากได้ด้ามหนังสติ๊กคุณภาพดี นะคุณภาพดีแบบงานฝีมือนะครับ
นี่งานฝีมือนะ
แข็งแรงนะครับผม
ไม่เท่าไรครับ
เนี่ยงานฝีมือ
มามาที่บ้านปลิงนะครับ
ฝีมือเขาก็มีเขาชอบคนมันชอบก็ไม่ฝีมือ
บ้านปลิงตำบลบะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับย้ำนะครับโอเค
มาเถอะอนุจะไปเด้อ
ก็ประมาณนี้นะครับ
ธรรมศาสตร์มาเด้อ
ตอนนี้ทำ